สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิชากฎหมายปกครอง ในขอบเขตข้อ 2 ซึ่งเป็นข้อสอบบรรยาย เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของข้าราชการพลเรือน ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 ค่ะ เนื้อหาของคลิปนี้จะเน้นไปที่มาตรา 36 วรรค 1 และวรรค 2 นะคะ โดยภาพรวมตามมาตรา 36 วรรค 1 ในส่วนของมาตรา 36 วรรค 1 กไก่ จะพูดถึงคุณสมบัติทั่วไป 3 ข้อ ที่ข้าราชการพลเรือนทุกคนต้องมีค่ะ ในส่วนของขอไข่จะเป็นลักษณะต้องห้าม 11 ข้อ ซึ่งห้ามมีข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้เลยค่ะ โดยกรณีของมาตรา 36 นี้จะใช้กับข้าราชการพลเรือนทั้งสองประเภทนะคะ คือข้าราชการพลเรือนสามัญและข้าราชการพลเรือนในพระองค์ค่ะ ในส่วนของมาตรา 36 วรรค 1 กไก่ ซึ่งเป็นคุณสมบัติทั่วไป ตามอนุ 1 ถึงอนุ 3 จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ อนุ 1 บุคคลที่จะสมัครเป็นข้าราชการพลเรือน จะต้องมีสัญชาติไทยค่ะ และตามอนุ 2 บุคคลนั้นต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งทั้งอนุ 1 และอนุ 2 เป็นคุณสมบัติที่เป็นภาวะวิสัย คือเป็นสภาวะที่อ้างอิงอยู่กับข้อเท็จจริงและความเป็นจริงค่ะ โดยไม่ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นหรือความรู้สึกส่วนตัวของแต่ละบุคคล ดังนั้นคุณสมบัติคือมีสัญชาติไทยและอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี จึงเป็นคุณสมบัติที่สามารถเห็นได้โดยชัดเจนค่ะ เช่นการดูจากบัตรประชาชน ในขณะที่คุณสมบัติตามอนุ 3 กำหนดว่าบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งคุณสมบัตินี้จะเป็นคุณสมบัติที่เป็นอัตวิสัยค่ะ อัตวิสัยคือเป็นคุณสมบัติที่เป็นมุมมอง ความคิด ความรู้สึกหรือประสบการณ์ และเป็นการตีความที่เป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งขึ้นอยู่กับจิตใจ อารมณ์และความเชื่อ และประสบการณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนค่ะ ดังนั้นกรณีของคุณสมบัติตามอนุ 3 จึงเป็นเรื่องภายในจิตใจที่ค่อนข้างจะวัดหรือเห็นจากภายนอกได้ยากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามบุคคลที่จะสมัครเป็นข้าราชการพลเรือน ก็จะต้องมีคุณสมบัติครบทั้ง 3 ประการตาม 3 อนุดังกล่าวเลยค่ะ หากบุคคลนั้นมีคุณสมบัติทั่วไปครบทั้ง 3 ประการ ต่อมาต้องพิจารณาว่าบุคคลดังกล่าวต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามขอไข่ด้วยค่ะ ตามมาตรา 36 วรรค 1 ขอไข่ จะมีทั้งหมด 11 อนุนะคะ โดยจะแบ่งการอธิบายออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ คืออนุที่ 1 ถึงอนุที่ 6 จะเป็นกรณีของลักษณะต้องห้ามที่เป็นปัจจุบัน และอนุที่ 7 ถึงอนุที่ 11 จะเป็นกรณีที่แม้ลักษณะต้องห้ามนี้จะเกิดขึ้นในอดีตไปแล้ว ก็ยังคงเป็นลักษณะต้องห้ามที่หากบุคคลใดมีลักษณะตามอนุ 1 ถึงอนุ 11 ก็จะไม่สามารถสมัครเป็นข้าราชการพลเรือนได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ตามมาตรา 36 วรรค 2 นะคะ ในกลุ่มของอนุ 1 ถึงอนุ 6 จะสังเกตได้ว่าคำเริ่มต้นจะเป็นคำว่าเป็นจุดๆๆซึ่งคำว่าเป็นหมายถึงปัจจุบันเป็นอยู่ หากต่อมาไม่เป็นแล้ว ในอนาคตก็สามารถสมัครเป็นข้าราชการพลเรือนได้ค่ะ ลักษณะต้องห้ามตามอนุ 1 และอนุ 5 จะเป็นกรณีของสถานะทางการเมืองค่ะ คือห้ามเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เช่น สส หรือห้ามเป็นกรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่รับผิดชอบในการบริหารพรรคการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมืองค่ะ ส่วนอนุ 2 อนุ 4 และอนุ 6 จะเป็นเรื่องสถานะทางกฎหมายและเรื่องสุขภาพค่ะ คือห้ามเป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ หรือคนวิกลจริต จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือเป็นโรคตามที่กำหนดในกฎกพ.ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันโรคตามที่กำหนดในกฎกพ.ได้แก่โรคเท้าช้าง ที่เป็นระยะที่สังคมรังเกียจ โรคติดยาเสพติด โรคพิษสุราเรื้อรัง และโรคติดต่อร้ายแรงหรือโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดหรือรุนแรงจนเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ส่วนอนุ 4 จะเป็นเรื่องอัตวิสัย คือเป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีจนเป็นที่รังเกียจของสังคมค่ะ และสถานะทางกฎหมายตามอนุ 6 คือห้ามเป็นบุคคลล้มละลายค่ะ ซึ่งบุคคลล้มละลายนี้ต้องเป็นบุคคลล้มละลายที่ศาลมีคำสั่งเด็ดขาดแล้วค่ะ ส่วนสุดท้ายคืออนุ 3 เป็นกรณีที่ห้ามเป็นผู้อยู่ในระหว่างถูกสั่งพักราชการหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่นค่ะ ดังนั้นลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 36 วรรค 1 ขอไข่ อนุ 1 ถึงอนุ 6 จะเป็นกรณีที่เป็นลักษณะต้องห้ามที่เป็นปัจจุบันนะคะ คือหากมีลักษณะต้องห้ามดังกล่าวในปัจจุบัน จะห้ามสมัครเป็นข้าราชการพลเรือน แต่หากต่อมาไม่ได้เป็นลักษณะต้องห้ามตามอนุ 1 ถึงอนุ 6 แล้ว สามารถสมัครเป็นข้าราชการพลเรือนได้ โดยไม่ต้องอาศัยอำนาจของกพ.ช่วยตามมาตรา 36 วรรค 2 ค่ะ ในขณะที่ลักษณะต้องห้ามตามอนุ 7 ถึงอนุ 11 จะเริ่มต้นด้วยคำว่าเป็นผู้เคย จุดๆๆ ซึ่งเป็นผู้เคยหมายความว่าแม้ในปัจจุบันจะไม่ได้เป็นแล้ว แต่ถ้าในอดีตเคยเกิดเหตุตามอนุ 7 ถึงอนุ 11 ก็ไม่สามารถสมัครเป็นข้าราชการพลเรือนได้ค่ะ ยกเว้นว่าจะเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 36 วรรค 2 ลักษณะต้องห้ามตามอนุ 7 คือเป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เพราะกระทำความผิดทางอาญา ยกเว้นว่าเป็นโทษสำหรับความผิดที่ทำโดยประมาทหรือลหุโทษ กรณีนี้ก็จะไม่เข้าลักษณะต้องห้ามค่ะ ส่วนอนุ 8 อนุ 9 อนุ 10 จะเป็นกรณีของโทษให้ออก ปลดออก หรือไล่ออกค่ะ ซึ่งอนุ 8 จะเป็นโทษให้ออก ปลดออก หรือไล่ออก จากรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ ในขณะที่อนุ 9 และอนุ 10 จะเป็นกรณีให้ออกหรือปลดออกตามอนุ 9 หรือว่าไล่ออกตามอนุ 10 เพราะกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่น ซึ่งจะสังเกตได้ว่าอนุ 8 จะรวมการให้ออกปลดออกไล่ออกอยู่ในอนุเดียวกัน แต่อนุ 9 กับอนุ 10 จะแยกให้ออกปลดออกอยู่อนุ 9 และไล่ออกอยู่อนุ 10 เหตุผลคือตามมาตรา 36 วรรค 2 ข้อยกเว้นของกรณีให้ออกหรือปลดออกเพราะผิดวินัย กับกรณีไล่ออกเพราะทำผิดวินัย จะมีผลที่แตกต่างกันค่ะ เขาเลยต้องเอาอนุ 9 กับอนุ 10 แยกกันไว้ค่ะ และสุดท้ายคืออนุ 11 เป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการ หรือเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐค่ะ ดังนั้นลักษณะต้องห้ามตามอนุ 7 ถึงอนุ 11 แม้ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว แต่ถ้าในอดีตเคยมีประวัติทำความผิดดังกล่าว ก็จะสมัครไม่ได้ค่ะ ยกเว้นว่าจะเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 36 วรรค 2 ซึ่งข้อยกเว้นตามมาตรา 36 วรรค 2 กำหนดว่าผู้ที่เข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือน ซึ่งมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 36 วรรค 1 ขอไข่ อนุ 4 6 7 8 9 10 หรือ 11 กพ.อาจพิจารณายกเว้นให้เข้ารับราชการได้ค่ะ จะสังเกตได้ว่ากรณีของข้อยกเว้นตามมาตรา 36 วรรค 2 ไม่ได้ยกเว้นไว้ทุกอนุของมาตรา 36 วรรค 1 ขอไข่นะคะ ขอไข่มีทั้งหมด 11 อนุ แต่จะได้รับการยกเว้นไว้ทั้งหมด 7 อนุค่ะ โดย 7 อนุนี้จะมีหลักเกณฑ์การยกเว้นที่ต่างกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะดูหลักเกณฑ์การยกเว้น เราจะทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่ากพ.คือใคร กพ.คือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ตามลักษณะ 1 มาตรา 6 แห่งพรบนี้ค่ะ ซึ่งตามมาตรา 6 รวมทั้งหมดจะมีบุคคลจำนวน 10-12 คนค่ะ โดยกพ.หรือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนจะมีนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานของกพ.ค่ะ และมาตรา 36 วรรค 2 วางหลักไว้ว่ามติของกพ.ในการขอยกเว้น จะต้องมีคะแนนเสียงขั้นต่ำ 4 ใน 5 ของกรรมการที่มาประชุมค่ะ และการลงมติให้ทำโดยลับ โดยจะต้องได้รับความยินยอมเห็นชอบข้าราชการดังกล่าวถึงจะเข้ารับราชการได้ค่ะ และสุดท้ายเราจะพิจารณาข้อยกเว้นตามมาตรา 36 วรรค 2 กันในรายละเอียดค่ะ หากแบ่งเป็นกลุ่ม เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ ซึ่งจะเรียงจากการได้รับการยกเว้นที่ง่ายที่สุด ไปแบบที่ยากที่สุดค่ะ กลุ่มที่ง่ายที่สุดจะเป็นกลุ่มตามอนุ 4 คือเรื่องศีลธรรม อนุ 6 คือบุคคลล้มละลาย อนุ 7 คือการจำคุกในคดีอาญา และอนุ 11 คือการทุจริตในการสอบเข้าค่ะ หากเป็นกรณีตาม 4 อนุดังกล่าว ตัวกพ.สามารถพิจารณายกเว้นให้เข้ารับราชการได้เลย โดยไม่ต้องมีเรื่องเงื่อนเวลาหรือเงื่อนไขมาเกี่ยวข้องค่ะ คือหากมติของกพ.ลงคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 4 ใน 5 ของจำนวนกรรมการที่มาประชุม เห็นชอบให้ผู้นั้นสามารถเข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนได้ บุคคลดังกล่าวก็สามารถเข้ารับราชการได้ แม้จะมีลักษณะต้องห้ามตามอนุ 4 6 7 หรือ 11 ค่ะ ส่วนลำดับต่อมา เป็นกรณีที่กพ.ยกเว้น และจะต้องมีเงื่อนเวลาค่ะ คือบุคคลนั้นจะต้องออกจากงานหรือออกจากราชการไปเกิน 2 ปีแล้ว คือเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามตามอนุ 8 คือเป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออก ปลดออก หรือไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐค่ะ และอนุ 9 คือเป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกหรือปลดออก ไม่รวมการไล่ออกนะคะ เป็นการให้ออกหรือปลดออกเพราะกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่นค่ะ นอกจากกพ.จะต้องมีมติเห็นชอบให้เข้ารับราชการได้ จะต้องเป็นผู้ที่ออกจากงานหรือออกจากราชการไปเกิน 2 ปีแล้วด้วยค่ะ คือต้องรอเวลาด้วยค่ะ และสุดท้ายเป็นกรณีที่ได้รับการยกเว้นยากที่สุดค่ะ คือเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามตามอนุ 10 คือถูกไล่ออกเพราะทำผิดวินัย กรณีนี้จะต้องได้รับความเห็นชอบจากกพ.และจะต้องเป็นการออกจากงานหรือออกจากราชการไปเกิน 3 ปีแล้วค่ะ และที่สำคัญที่สุดมีเงื่อนไขว่าต้องไม่ใช่กรณีที่ออกจากงานหรือออกจากราชการ เพราะทุจริตต่อหน้าที่ด้วยค่ะ ถ้าเป็นกรณีทุจริตต่อหน้าที่ไม่มีโอกาสเข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนค่ะ จะไม่ได้รับการยกเว้นเลยค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะ เรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของข้าราชการพลเรือน ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 ค่ะ